มองอะไรมองอะไรดูอะไรก็ให้มันแลสะอาดสะอ้านตาเรียบร้อย ผู้คนไม่ว่าผู้คนไม่ว่าสถานที่ให้มันเรียบร้อยมันสะอาดสะอ้าน มันก็เป็นที่ชื่นชม ของผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับประเทศถ้าหากเขามาเขาเห็นความไม่เรียบร้อยความรกรุงรังสกปรกโสโครกอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็ออกไปตำหนิติเตียนเนี่ยใช่ไหมพอเข้ามาวัดแทนที่จะมีการชมเชยกันกลับมีแต่ข้อตำหนิติเตียนมันก็มันก็ไม่ไม่ไม่เป็นมงคลสำหรับเราเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนโบราณเขาจึงบอกว่าดูวัดให้ดูฐาน ดูบ้านให้ดูครัว นั่นแหละเพราะว่าวัดเนี่ยสิ่งที่จะดูแลได้ยากที่สุดเนี่ยก็คือฐานคือส้วมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเข้าไปวัดไหนก็ลองพวกเราเนี่ยเราไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่นเขาหรอกเอาใจเขาใจเราเนี่ยแหละเราเข้าไปวัดไหนก็ตามเนี่ยแหมพอเข้าห้องน้ำห้องส้วมโอ้โหแทบหงายหลังกลับมาเลยนะหน้าเยออกมาเลยแล้วเราจะว่าไงเราก็ตำหนิติเตียนวัดนั้นแหละใช่ไหมล่ะมันก็เสียหายวัดเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นสมัยที่อยู่กับหลวงตาเนี่ย พวกเราดูแลห้องน้ำห้องท่าพระเดี๋ยวโอ้ยขัดถูอะไรต่ออะไรดูแลห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำห้องส้วมของโยมแต่ก่อนนี้มันไม่มีโยมเยอะอย่างนี้ในโรงครัวมันก็มีแค่สามสี่คนเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็อยู่ที่หน้าที่พระนั่นแหละแล้วแต่ก่อนนี้มันก็ไม่มีก๊อกน้ำนี่มันได้หาบน้ำได้ได้เข็นน้ำได้ตักน้ำได้เข็นน้ำก็ได้ไปเทตามโอ่งตามอะไรต่ออะไรเนี่ยบางทีพวกโยมเข้ามาก็โอ้พระมาพระมาทำเหมือนพระมารับใช้โยมอะไรต่ออะไรเราก็บอกว่าเราไม่ได้รับใช้โยมเรารับใช้หลวงหลวงตาเรารับใช้วัดใช่ไหมล่ะใครจะไปรับใช้โยมเนี่ยเราก็รับใช้วัดรับใช้หลวงตาเนี่ยหลวงตาเป็นเป็นประธานเป็นหัวหน้าใช่ไหมเรา เราจะปล่อยปล่อยปะให้ให้ให้ท่านหนักอกหนักใจให้ท่านไปดูแลหรือไปแต่ไปทำเองได้ไงล่ะแล้วเราเราผู้น้อยเราก็ช่วย เราก็รับเป็นภาระแทนเห็นไหม เสียมันเสียใครมันก็เสียวัดเสียเสียครูบาอาจารย์ใช่ไหมเข้ามาห้องน้ำเลอะเลอะเลอะเทอะสกปรกไปถ่ายแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีอะไรต่ออะไรเขาจะว่าอะไรเขาจะตำหนิใครเขาไม่ได้ไปตำหนิโยมเขาไม่ได้ไปตำหนิไทยบ้านนี่เขาก็ตำหนิวัดตำหนิครูบาอาจารย์เขาจึงบอกว่าดูดูวัดให้ดูฐานเห็นไหมเออถ้าถ้าฐานถ้าส้วมมันมันสะอาดแล้วเหรอโอ้ยที่อื่นมันไม่ต้องไปดูหรอกมันสะอาดหมดแต่แหละขนาดฐานขนาดส้วมดูแลรักษาได้ยากมันยังสะอาดเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเออวันนี้นี่แหละอันนี้ก็อันหนึ่งเนอะ ดูวัดให้ดูฐานดูสมภารให้ดูเณรน้อยเห็นไหมล่ะเออถ้าเณรน้อยมันเรียบร้อยเลยโอ้ยไม่ต้องไปดูพระอื่นสมภารหรอกใช่ไหมเออท่านสอนดีท่านอบรมดีมันยังเรียบร้อยได้ใช่ไหม เอออันนี้เพราะฉะนั้นเป็นเป็นลิงเป็นข้างก็เสียหายมาถึงครูบาอาจารย์ถึงวัดวาเนี่ยนะ อันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามา เข้ามาเริ่มต้นก็จะเข้าไปกราบที่กุฏิหลวงตาซะก่อน แล้วจึงค่อยออกมาสนทนา ทำกันที่ศาลาใหญ่นี่แล้วจึงไปดูไปชมไอ้พิพิธภัณฑ์ทับเจดีย์ไปศึกษาพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา แล้วจากนั้นเนี่ยช่วงช่วงบ่ายคือที่ที่แรกก็ช่วงบ่ายแต่หลวงพ่อ บอกให้ให้มาช่วงเย็นซะดีกว่าช่วงเด็ดอ่อนๆน่ะสักสี่ห้าโมงเย็นแบบนั้นน่ะนะก็คือคุณน้ำผึ้ง คุณน้ำผึ้งน้อง น้องพระองค์โสมเนี่ยท่านจะมาถ่ายถ่ายทำไอ้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์เนี่ย เลยบอกโอ้ยถ้ามามาบ่ายๆมันร้อนมันทนไม่ไหวหรอกต้องมาเย็นๆมาตอนสี่ห้าโมงเย็นเออมันจะถ่ายแล้วก็จะมาขอสัมภาษณ์ด้วยอะไรต่ออะไรก็เออเอาเอาเอา ใช่ไหมอันนี้มันก็ล้วนล้วนแต่เป็นเป็นภาระของวัดทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้พวกนี้มันก็เป็นหน้าตาของวัดอันหนึ่งเด้อว่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา สิ่งที่เขาจะ เอาออกไปก็คือคือเอารูปแบบของวัดป่าบ้านตาดเราออกไปเนี่ยถ้าวัดป่าบ้านตาดเราสกปรกโสโครกรกรุงรังไอ้ผู้คนเป็นลิงปิงข้าง ไม่มีความสำรวมไม่มีความระมัดระวังเขาก็เอาสิ่งนี้แหละออกไป ออกไปประกาศอยู่นอกวัดโอ้ยไปวัดป่าบ้านตาดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่ขายหน้าใครเลยนะแต่ถ้าเข้ามาสัมผัสกับความเรียบร้อยผู้คนชาววัดชาววาไม่ว่าพระเณรไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาแหมมีความสำรวมพูดคุยกันเออก็มีมีความระมัดระวังมีความสำรวมไม่ได้เอะอะเฮฮาเหมือนพวกขี้เหล้าเมายาอะไรต่ออะไรต่างๆดูสถานที่บริเวณวัดอะไรก็มีแต่ความสะอาดสะอ้านอะไรต่ออะไรต่างๆเขาก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละออกไปพูดข้างนอกอ่ามันก็เป็นหน้าเป็นตาใช่ไหมล่ะเพราะใครล่ะมีมีใครบ้างที่ชอบความสกปรกโสโครกมันไม่มีใครหรอกเราไม่ต้องไปดูเราไม่ต้องไปดูไอ้หัวใจคนอื่นเราดูหัวใจเราเนี่ยหัวใจเราเป็นยังไงหัวใจคนอื่นเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราชอบความสะอาดสะอ้านเขาก็ชอบความสะอาดสะอ้าน เราชอบความระเบียบเรียบร้อยเขาก็ชอบความระเบียบเรียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้ามาดูตัวของเราเองเนี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องดูแลแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ผักชีโรยหน้าด้วยว่ะ ผักชีโรยหน้าเป็นไงล่ะเวลาจะมีแขกเรือนผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมมาทีหนึ่งก็แหมเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้พอเวลาหมดพวกนี้แล้วก็เป็นลิงปิงข้างไป เป็นเปรตเป็นอสุรกายอะไรไปแบบนั้นมันไม่ใช่มันต้องสม่ำเสมอ ก็เรียกว่าผักชีโรยหน้า มันก็มีแต่เฉพาะหน้าฉากเท่านั้นหลังฉากเป็นลิงเป็นข้างมันก็ไม่มันก็ไม่ถูกต้องมันก็ไม่มีประโยชน์อย่างสารสาระอะไรเพราะฉะนั้นดีแล้วมันต้องให้ดีตลอดดีทั้งหน้าบ้านดีทั้งในบ้านดีทั้งหลังบ้านสะอาดสะอ้านอย่างสะอาดหมดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านในบ้าน ให้สะอาดหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเป็นปกติของเราปกติของเราสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เอ่อเราก็มี ข้อวัดมีกิจวัตรต่างๆทั้งหลายอยู่แล้วถ้าพวกเราหนักแน่นมั่นคงอยู่ในกิจวัตรเนี่ยอยู่ในข้อวัดเนี่ยที่ครูบาอาจารย์นำพาประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยมาเรื่อยเรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้าพวกเราไม่ปล่อยปละละเลยในเรื่องข้อวัดในเรื่องกิจวัตรต่างๆทั้งหลายเนี่ยเชื่อเถอะว่าวัดป่าเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นกรณีพิเศษเลยมันมีแต่ความสวยงามมีแต่ความเรียบร้อยอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังมันมีแต่ความสวยงามทั้งนั้นเนี่ยเรียบร้อยหมดเนี่ยนะ อ่าเนี่ยแหละอันนี้แต่ครูบาอาจารย์มานำพาประพฤติปฏิบัติมาแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมันเป็นเป็นเหตุปลูกศรัทธาขึ้นมาผู้คนที่เขาหลั่งไหลเข้ามาวัดป่าเราเนี่ยมากมายก่ายกองนับหน้าตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่จนกระทั่งถึงถึงตาสีตาสาชาวชาวไร่ชาวนาทั่วไปเนี่ยนะเขาเข้ามาเขาเข้ามาจากอะไรล่ะเขาเข้ามาด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพแล้วเขาเคารพเขาเคารพยังไงอ่ะ จุดเบื้องต้นที่จะดึงดูดไอ้ความศรัทธาขึ้นมาก็คือคือภายนอกนี่แหละภายในจิตในใจมันมองไม่เห็นกันแต่ภายในจิตในใจมันก็แสดงออกมาถึงภายนอกภายนอกมีความระเบียบเรียบร้อยมีความสวยงามมีความสม่ำเสมอมีความสมัติสมา สมานสามัคคีพร้อมเพรียงเป็นอันเดียวกันนี่แหละอันนี้แหละเป็นเป็นการแสดงถึงหัวจิตหัวใจที่ทรงอรรถทรงธรรมถ้าหัวใจไม่มีอรรถไม่มีธรรมเนี่ยโอ้ยมันก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความเอารัดเอาเปรียบเขาไม่ยอมเออเอาถือทิฏฐิมานะไม่ดูหูดูตาด้วยไม่ดูผู้อื่นไม่ดูอะไรหรอกมันเอาแต่ตัวเองใจของตัวเองแหละจะปีนเกลียวจะฝางหมู่ฝางพวกยังไงก็ไม่สน อกสนใจอะไรต่ออะไรนั่นแหละผลที่สุดการอยู่กันมากน้อยขนาดไหนมันก็มีแต่หันหลังใส่กันเนี่ยมันจะมีความพร้อมเพรียงกันได้ยังไงเมื่อไม่มีความพร้อมเพรียงแล้วมันจะมีความสะอาดสะอ้านมีความสวยงามขึ้นมาได้อย่างไรมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นข้อวัดทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเนี่ย คนบูรบูรพาจารย์อาจารย์เก่าก่อนเขาจึงบอกว่าจะดูพระเณรที่ดีให้ไปดูข้อวัด นะเป็นแบบนั้นน่ะข้อวัดไม่ว่าจะข้อวัดไอ้ไอ้กิจวัตรอันใดนั่นแหละที่ที่เป็นกิจประจำวันของท่านคือกิจประจำนั่นแหละเราจึงเรียกว่าข้อวัด คือกิจวัตรก็คือการทำเป็นประจำทำเป็นประจำ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ทุกท่านทุกองค์หรือศรัทธาญาติโยมบาสกบาสิกาทุกคนที่เข้ามาในวัดก็ล้วนแต่ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีกิจวัตรอย่างไรเรามีข้อวัดอย่างไร อันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย มั่นคงอยู่ในข้อวัดอยู่ในกิจวัตรต่างๆแล้วก็ดูแลรักษาตัวของตัวเองเราไม่ใช่ว่าเพียงเราไม่ใช่มุ่งเพียงแค่ว่าฉันจะมาภาวนาจะมาหลับหูหลับตาไอ้นู่นไอ้นี่ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องฉันไม่ได้ฉันไม่ได้มุ่งหวังนี่ แต่แต่ถ้าหากให้ให้เราเป็นหลับหูหลับตาแต่พุทโธอย่างเดียวดูเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเอาไหมมันได้ไหมล่ะมันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีส่วนประกอบต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นส่วนประกอบที่จะให้เกิดการภาวนาที่มีความเจริญขึ้นมา เหมือนเนี่ยปลูกศาลาขึ้นมาหลังหนึ่งเนี่ยศาลาหลังหนึ่งมันประกอบไปด้วยอะไรมากมายไก่กองมันไม่ใช่มีแต่ไม้อย่างเดียวที่ไหนล่ะ ใช่ไหมถ้ามีไม้อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นศาลาหลังนี้ได้ไหมมันไม่ได้หรอกนี่มันประกอบไปด้วยอะไรมากมายไก่กองการภาวนาเหมือนกันแต่ที่มีความเจริญในธรรมขึ้นมามันก็ประกอบไปด้วยมากมายไก่กองประกอบไปด้วยข้อวัดกิจวัตรข้อประพฤติปฏิบัติแต่ความเป็นอยู่ของพวกเรามีความเรียบร้อยมีความร่มเย็น มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกันต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ล้วนจะเป็นองค์ประกอบของการภาวนาที่จะมีความเจริญทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทุกท่านทุกคนให้ความสำคัญในทุกสิ่งทุกประการที่พวกเราเข้ามาอยู่ในในในวัดแล้วสภาพอะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นมาอยู่ในวัดแล้วเราให้ความสำคัญทุกสิ่งทุกประการเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เชื่อเถอะว่าพวกเรานั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมแล้วก็เป็นการปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นในบุคคลที่ยังไม่ศรัทธาแล้วก็เป็นเป็นเหตุให้ให้เพิ่มพูนความศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปในบุคคลที่ศรัทธาแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรนะรับพรอย่าอนุโมทนาให้พร ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา ตันติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสัง โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันซะก่อน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารก่อน